ลูกนอกก็หนีหนีไม่ออกลูกไหนก็ตามมาติดบี้บี้บี้ก็มาน้องดาจ้า
หาตัวหาตัวตอนนี้สูสีโมบี้เบียดกันมาเบียดกันมาเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นลูกนอกลูกในกลับมาเข้ามาโมบี้เข้ามาเร็วเร็ว หนึ่งร้อยสิบนะคะ
เที่ยวแรกนะฮะเที่ยวที่หนึ่งเท่านั้นนะครับรอบรองชนะเลิศ โอ้นะครับกำลังจะปล่อยเลยครับรอฟังสัญญาณการปล่อยตัวครับ ระวังครับ นิ่งไหมครับ
Hang tuah นี่ร้านอดุลการค้า
ครับผม
นะคะเป็นผู้ส่งเข้าร่วมการแข่งขัน
เป็นผู้จัดการทีมเป็นโค้ชเป็นผู้วางแผน
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
เป็นทุกอย่าง ครับผม
เอ
นอกจาก
อ
ทำท่าจะเป็นหนี้ด้วย
อ่าฮะ
ไม่เป็นหรอกครับไม่เป็นไม่เป็นไม่เป็น
เขาเรียกว่าทุ่มเท เอ
นี่ว่าทุ่มเทหมด
อ อ่าเสียเงินไม่ไม่ว่าเสียน้ำไม่ได้
ครับ ได้เอาแล้วครับ
เออ
มาแล้วมาแล้วน้ำกระจุยกระจายกันมาแต่ต้นเลยโอ้โห
เอาเหรอ เอามาแล้วเหรอ
โอ้กระเซ็นกระซาดกันเลยนะครับพี่นราวุธทั้งสองทีมยังไม่มีใครยอมใครกันโอ้โหดูน้ำเลยดูน้ำดิโอ้โห
โอ้ยดูสายน้ำดิ
ไม่จะโว้ย
โอ้
อะไรจะขนาดนั้น
ย เอ
โอ้ทั้งลูกนอกลูกในใส่กันมาเต็มๆแล้วมันไม่เหนื่อยเลย
อ เออ เออ
โอ้โหแบบนี้มันต้องแข็งแรงจริงๆนะ
จ้าทั้งแข็งทั้งแรงเออเอาเขาดิเออ
สุดยอดเลยโอ้โหแข็งแรงนี่อย่าแข็งอย่างเดียวเอ
เอาละเอาแข็งแรงก็แข็งแรงอ่ะ
อใจหายหมด
อ่า
<laughs> เอาละครับมาแล้วครับตอนนี้ลูกนอกลูกนอกก็จะไปอบตศรีวอลูกใน
อบตสิ
Hang tuah Hang tuah ก็ไม่ยอมตอนนี้ยังคู่ขี้สูสียัง มากันแบบว่ายังกระซิบกันรู้เรื่องเลยอะแต่ไม่คุยกันแล้ว
เอาเหรอ
ไม่ไม่ได้โกรธกันนะ
มองหน้ากันหน่อยไหม
ไม่ได้โกรธกันแต่ว่าทำหน้าที่ของตัวเองต่อนะพี่นราวุธว่ายังไงครับร้อยไม่แน่ผ่านมาแล้ว
รอครับผ่านมาได้สองร้อยเมตรจะว่าอย่างไรลูนอขว้างกระโดดปะเสยบอมาไกลจากอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีเจอไข่ไม่เจอมาเจอกับ Hang tuah ทีมที่ทำสถิติได้ดีในเที่ยวที่ผ่านมาครับที่เมื่อวานครับรอบแปดทีม
โอ้ย
Hang tuah ที่ทำเวลาได้สองนาทีสิบห้าวินาทีลองดูว่าปะเสยวอปะเสยวอจะผ่านจะผ่านด้าน Hang tuah ได้หรือไม่ตอนนี้โอ้โหลูกนอกมองดูซ้ายลูกนอกนำอยู่นิดๆนำอยู่นิดแล้วเข้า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 โค้งก่อนด้วยครับเมื่อว่าเข้าโค้งเสร็จแล้วก็เหลืออีกสามร้อยเมตรสุดท้ายลองดูว่าใครจะตั้งลำได้ก่อนตั้งลำได้ก่อน
กำลังเข้าโค้งฝากเสียน โอ้โห สวยงาม โอ้โห
Hang tuah อยู่ลู่ในอดุลการค้าส่งเข้าประกวดปะเสยวอสายบุรีส่งเข้าประกวดลู่นอกตอนนี้
โอ้โหมาแล้ว
ปะเสยวอลู่ใน Hang tuah ลู่นอกลู่นอกปะเสยวอลู่ใน Hang tuah จะว่าอย่างไรตอนนี้ขับแล้วกันมา
หันหัวเรือเขาใช้ใจแล้ว มาแล้ว
มาแล้ว
กระหึ่มแล้วตอนนี้
สูสีสูสีคู่ขี้กันมา
ว่าไงว่าไง
อยู่ไม่ติดแล้วครับกองเชียร์ ฝีปลายก็ใส่กันเต็มที่เสียงประทัดตอนนี้เริ่มมีบ้างแล้ว
เด้
เอาละครับลูกนอกก็หนีหนีไม่ออกลูกในก็ตามมาติดบี้บี้บี้ก็มาน้องดาจ้า
มาแล้วมาตามมาใจยาวมาว่ายังไงปีนี้ยังไงฉันไม่ยอมยังไงต้องมาให้ได้หาตัวหาตัวตอนนี้สูสีโมบี้เบียดกันมาเบียดกันมาเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นลูกนอกลูกในกลับกันเข้ามาโมบี้เข้ามาเร็วเร็วเร็วตอนนี้บอกแล้วบอกว่าสูเหลือเกินโอ้ยดูด้วยสายตาว่ากันเนี่ย
โอ้โอ้
ห้าสิบเป็นไปได้
รอด รอด
ไอ้ยังไงไป
รอดจับได้รอด
ปะเสียวะ
รอดรอดไปรอด
Hang tuah ปะเสียวะ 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 Hang tuah ปะเสียวะ
รอด รอดรอดตอนนี้รอดรอดอยากเข้าไปรอดรอดรอด รอด
เสียงระเบิด
โ
โอ้
อ้โห
อะไรมันขนาดนี้
ไม่ถึงครึ่งลำเรือนะ
โอ้โห
ไม่ถึงครึ่งลำเรือ
โอ้
เชื่อเหลือเกินว่าเวลานี่สุดยอดแน่ๆ
ย อย่า เดียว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 
โอ้
โอ
โห
้
ความมันที่ไม่ต้องมีกะทิใส่
มัน เดี๋ยวนะ
หายใจกับปากไว้ครับ
โอ้ย
เออ
ขนลุกขนพอง
นี่
หายใจกับจมูกนี่ไม่ทันแน่
เดี๋ยว นะนี่คู่ชิงหรือเปล่าเนี่ยมันจริง
เดี๋ยวเรามาดูสถิติว่าจะทำลายสถิติตัวเองหรือเปล่านะคะพี่ด
มันจริงๆ
โอ้โห
า
มันจริงๆ
สุดยอดค่ะ
โอ้พี่น้องคะ
สุดยอดเลย
โอ้
เฮ้ยตอนนี้ใครได้ยินเสียงเราอยู่ตอนนี้อยู่ด้านนอกนะคะรีบเข้ามาเลยค่ะ
ต้องรีบเข้ามาเลยนะคะ
ความตื่นเต้นวันนี้เรียกได้ว่ามันกันอย่างแน่นอนทยอยกันเข้ามาได้เลยนะคะ
นี่แค่เที่ยวแรกเท่านั้นน่ะ
โอ้โห
ยังมีโอกาสแก้ตัวครับสำหรับทีมที่เข้ามาทีหลังเมื่อสักครู่นี้ นิดเดียวจริงๆน้องดา
โอ้โห
ดูเวลาดิ
อ้าวกองเชียร์พร้อมไหมไม่รู้ แต่เราพร้อมจะประกาศผลอย่างเป็นทางการแล้ว ผลการแข่งขันเรือกอและคู่ที่หนึ่งหนึ่งศูนย์เที่ยวที่หนึ่ง
โอ้โห
อบต.ปะเสยวาลู่นอก ทำสถิติสองนาทียี่สิบวินาที
เร็วมากเร็วมาก
แต่ Hang tuah ลู่ในเร็วกว่าชนะไปด้วยสถิติเวลาสองนาทีสิบแปดวินาที
โอ้โห New Generation เลย
สุด ยอดโอ้โห
เลย
โอ้
จะมีเสียงถึงรอบชิงไหมเนี่ย
นี่แค่รอบ
มันโคตรโคตร
เที่ยวแรก
เที่ยวแรกค่ะเที่ยวแรกเสียงหายไปแล้วครึ่งหนึ่งนะคะพี่ดา
รอบรอง ครับ
ขอบริจาคน้ำมะนาวด่วนเลยจ้ะ
ครับ
เรียกร้องตั้งแต่เมื่อวานแล้วน้ำมะนาวเนี่ยค่ะวันนี้ต้องได้ดื่มน้ำมะนาวนะคะ
ต้องยกทั้งสวนแล้วล่ะ
แน่นอนจริงๆค่ะ
ถ้าจะพายมันกันขนาดนี้
โอ้โหสุดยอดเลยครับ
สุดยอดทั้งสองทีมนะคะก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับเรือ Hang tuah ลู่ในนะคะกับอบต.ปาเสยวอนะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะ